ย รุจากุลเฉลิมนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณสิทธิชัยค่ะ ก็ได้อยู่บริเวณ station ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และทุกท่านคะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการแข่งขันในรอบคัดเลือกค่ะ จากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 8 ท่านนะคะ ให้เหลือเพียงแค่ 6 ท่านเท่านั้นค่ะ ที่จะไปแข่งขันกันต่อในรอบ final วันที่ 18 มีนาคมนี้ค่ะ แล้วก็จะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในเวทีโลกที่ชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนั่นเองค่ะ และในช่วงนี้นะคะทางด้านของท่านคณะกรรมการค่ะ ก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณเวทีสนามแข่งขันของเราแล้วนะคะตอนนี้ขอเชิญท่านคณะกรรมการค่ะเข้ามาบริเวณ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
station ได้เลยค่ะแล้วก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านคณะกรรมการของเราด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะ ในช่วงนี้นะคะท่านคณะกรรมการค่ะพร้อมที่ station แล้ว และทางด้านของคุณสิทธิชัยก็พร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
Okay. Judges ready? Time. Hi, judges. My name is Sitthichai from Rosetta. Today, I will present you my three true latte art patterns and one free pour and one designer pattern. The first one is the size of lion face. It claimed that lions are the king of the forest. Melsa looking majestic from his mane fur, which is good creating the pattern. So I use for Rosetta's dragging technique to complete the pattern. Just a moment. Thanks for waiting. Dragging. The squid crema to make nose. Okay, first one for you. Please enjoy.
This for you. Please remember to be the one for you. Please enjoy. I will be back my last design. The last design, raccoon face. So I use for Rosetta's backing technique and etching technique to complete the pattern. For you. This for you.
Okay, start punching. I hope you like and enjoy ค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณสิทธิชัย รุจากุลเฉลิมค่ะ เพื่อเข้าแข่งขันนะคะท่าที่ 4 ของเราค่ะ และช่วงนี้นะคะก็ขอเวลาให้กับท่านคณะกรรมการค่ะ ได้ทำการตัดสินสักครู่หนึ่งค่ะ และในช่วงนี้นะคะโอ้มือสั่นนะคะไม่หายเลยอ่ะช่วงนี้นะคะมาพูดคุยกันเล็กน้อยนะคะสำหรับผู้เข้าแข่งขันท่านที่ 4 ของเราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้คิดว่าทำผลงานได้ดีแบบที่เราซ้อมไหมคะ
ครับ ยังไม่ถึงครับ <laughs> ตื่นเต้น
แต่ว่าเราก็ซ้อมมาหนักใช่ไหมตื่นเต้นนะคะซ้อมมานานขนาดไหนล่ะคะ
ครับ ก็ถ้าซ้อม pattern ที่แข่งก็สักประมาณ3-4อาทิตย์ครับ
3-4 อาทิตย์นะคะก็ถือว่านานนะประมาณเดือนหนึ่งเลยนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราได้นำลวดลายอะไรมาใช้ในการแข่งขันบ้างคะ
นี่ก็จะเป็นหน้าสิงโตหันข้างครับ ก็
ค่ะ
มันจะเป็น motion ที่แบบดูเท่ๆของสิงโตนะครับ
นะคะ
แล้วก็ตัวอีกลายหนึงจะเป็นดีไซเนอร์จะเป็น raccoon ครับอันนี้ก็จะแบบชอบแบบความน่ารักของเขาที่มีแบบคาดดำสีที่ตาของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะดิฉันเห็นแล้วแบบชอบมากน่ารักมากนะคะทำไมถึงเลือกทั้งสองลายนี้มาใช้ในการแข่งขันล่ะคะ
<laughs> ก็จริงๆก็คิดมาอยู่หลายลายครับแล้วก็
ค่ะ
มันมา success ที่แบบลายพวกนี้ครับแล้วก็มาเป็นประกอบกันเป็นแบบพวกกลุ่มสัตว์พอดีครับ
อืม ค่ะก็คือมีมาตัวเลือกหลายลายแหละแต่ว่าดูแล้วลายนี้เป็นลายที่แบบมีทั้งความเท่แล้วก็ความน่ารักด้วย
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะแล้วฝึกซ้อมเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งฝึกที่บ้านหรือว่าฝึกที่ร้านคะ
ก็ที่ร้านครับ
ที่ร้าน
ใช่
เรามีร้านอยู่ตรงไหนเอ่ย
ร้านก็จะมาแบบกับลูกพี่อีกทีหนึ่งครับมาด้วยกัน
ไหนคะวันนี้มาให้กำลังใจหรือเปล่า
<laughs> มาแข่งด้วยครับ
โอ้มาแข่งด้วยเหรอคะนี่แอบมองแอบมองนะคะแต่ว่าแน่นอนแหละวันนี้ไม่ว่าใครจะมาแข่งขันเนี่ยเราเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะแล้วก็อยากจะให้นะคะทุกท่านค่ะได้เข้ามาร่วมชมการแข่งขันแล้วก็ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ด้วยแล้วก็ขอให้นะคะคุณสิทธิชัยค่ะได้เข้ารอบนะคะไปรอบ final แล้วก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเลยมีคิดไว้หรือยังคะว่าถ้าสมมติว่าเราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันที่ชิคาโกเนี่ยเราอยากทำลายไหน
อืจริงๆก็ยังบอกไม่ได้นะครับ
ยังบอกไม่ได้เพราะว่าตอนนี้คือแบบกำลังคิดอยู่ว่าลายนี้แหละมันเป็นลายที่น่ารักแต่ว่ายังมีธีมอื่นอีกที่อยากทำ
ใช่ ใช่ บางทีบางรายก็จะแบบพัฒนาไปได้อีกด้วยจากที่แข่งรอบนี้หรืออะไรเงี้ยครับใช่
ค่ะ นี่แหละนะคะเอาละนะคะก็ช่วงนี้นะคะท่านคณะกรรมการของเราค่ะก็ได้ทำการตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ